สวัสดีครับ พบกับช่องแอดลำเพลินออฟฟิเชียลเด้อครับ สวัสดีพ่อๆ แม่ๆ อ้ายเอื้อยน้องทุกคนนะจ๊ะ ถ้าทุกคนดูคลิปนี้จนจบ ทุกคนจะได้เห็นบรรยากาศแต่ตอนนี้จนถึงเต้ยลาตอนเช้านู่น ว่าวันนี้รอติดตามเด้อครับ ว่าวันนี้สาวน้อยเพชรบ้านแพงไปแสดงที่ไหน ตอนนี้กะบรรยากาศตอนเช้า บรรยากาศดีหลายหลาย ทำงานเสร็จแล้ว เต้ยลาเสร็จแล้ว แอดกะสิไปหาอาบน้ำ โอ้ย คันหัวจังเลย หน้ากะเหยอะๆ นิดนึงแล้ว ไม่นิดแล้ว เยอะแล้ว เหยอะเยอะแล้ว ทำงานเสร็จแล้วทุกคนแล้ว อันอ้ายๆ เอื้อยๆ หมอลำเพิ่นกะไปพักผ่อนแล้ว ส่วนแดนเซอร์กะบางคนยังอาบน้ำอาบหยังอยู่ บางคนกะยังบ่ทันได้อาบ ส่วนอันพ่อๆ พี่ๆ คอนวอยเพิ่นกะเก็บเวทีอยู่ ยังบ่ทันแล้วปานใด ส่วนแผนกอื่นเพิ่นกะเสร็จหมดละ เหลือแต่คอนวอยที่เขาเจ้าต้องเก็บเวทีให้เฮา แอดขอตัวไปอาบน้ำก่อนเด้อครับ อาบน้ำเสร็จแล้วกะสิขึ้นรถเพื่อเดินทางไปงานต่อไป ไปกันเลยครับ บ๊ายบาย ตอนนี้ทีมงานสาวน้อยเพชรบ้านแพงมาฮอดแล้วเด้อครับ วัดใหม่บูรณาราม ตำบลนาหนองทุ่ม อำเภอแก้งคร้อ จังหวัดชัยภูมิเด้อครับ นี่เดี๋ยวแอดสิถ่ายบรรยากาศให้พ่อแม่อ้ายเอื้อยน้องทุกคนได้เบิ่งว่าบรรยากาศในงานมื้อนี้เป็นจั่งใด นี่ ครัวเฮาตั้งอยู่พี้เด้อครับ ส่วนทางพี้ก็สิเป็นเวทีสาวน้อยเพชรบ้านแพงก็ตั้งอยู่พี้เด้อครับ ป๊าด คนคือหลายแท้ คนมาแต่ไสนี่ ไปไส ไปไส
ไปเลาะงาน
เลาะงานอะไร คนเขาไปนู่น ไปเลาะ
ไปรถแห่กัน
ไปไม่ได้ เราเป็นแดนเซอร์
ไปไม่ได้สิ
20 บาท
พ่อบุญชูขุนเรืองนกเขาทอง
ป้าคนคือมาจองเสื่อหลายแท้
40 บาท แม่ผันพาปานนกเขาทอง20 บาท
อยู่ไส
พ่อทรงกลุ่มแม่ระเบียบบุญเกื้อ 100 บาท
ไม่เอา ป้ากระเจ้าจองที่หลายคักแท้
แม่กุหลาบศรีเศรษฐา 100 บาท
จนสิบ่มีที่อยู่แล้ว
แม่วิไลวันสิงห์เดช100 บาท แม่เพียงใจวรรณพงศ์พร้อมลูกๆ500 บาท แม่คำแพงขอดคำพร้อมครอบครัว40 บาท
แอดลำเพลิน Official ค่ะ
คุณครูวรวิทย์สบายกิจข้าราชการบำนาญ
ป้า
300 บาท
สิบ่มีที่อยู่แล้ว
นางทองสุขนำชัยภูมิ100
โพดโพ
บาท
นี่เด้อครับ บรรยากาศตอนแลง ใกล้จะค่ำแล้ว ตอนนี้คนก็เริ่มเข้ามาจับจองหาที่นั่งแล้วนี่ มีพ่อๆแม่ๆหลายคนที่เพิ่นเข้ามาแล้ว บางคนเพิ่นก็ยังบ่ได้เข้ามา แต่มาปูเสื่อจองไว้แล้ว ป๊าดเสื่อหลายหลายมื้อนี้ สาวน้อยกะ 90% แล้ว เหลืออีก 10% กะพร้อมทำการแสดง ส่วนแอดกะสิเข้าไปหลังเวทีแล้ว หากินข้าวกินน้ำอาบน้ำเตรียมตัว มากินข้าวนำกันเด้อครับ ได้ป่นปลา ผักลวก ข้าว แล้วก็หมูย่าง กินแล้วก็สิแต่งหน้าต่อเลย
ได้ทุกที่มีอายุอ่านว่าผิวใครๆก็มีได้
ตอนนี้สาวน้อยเพชรบ้านแพงทำการแสดงแล้วเด้อครับ
อาบน้ำครั้งละในฟองสบู่เยอะสะตัวสบายกายผิวเนียนหน้าขาวใสต้องสบู่สมุนไพรอิงออนสวยจริงต้องอิง
เดี๋ยวแอดสิพาพ่อๆแม่ๆอ้ายเอ้ยน้องไปเบิ่งว่า มีคนมาเบิ่งสาว
อีกหนึ่งผู้ให้การ
ออน
น้อยเพชรบ้านแพงหลายบ่
สนับสนุนนะคะนั่นก็คือน้ำยาปรับผ้านุ่มฟายลายสูตรเข้มข้นดีไหลหอมนาน3เท่าผ้านุ่มฟู
ป๊าดคนคือหลายแท้
รีดเรียบง่ายใช้ได้ทั้งครอบครัวค่ะ
นี่คือผู้ให้การสนับสนุนช่วงคำประชาสัมพันธ์ไปแล้วครับกับสบู่สมุนไพรแท้สบู่สมุนไพรอิงออน
จ้า ใช่ค่ะ
นะครับมี
ป๊าด
ถูกต้อง
จำนวนจำกัดครับชุดหัวค่ำ30 ชุดชุดนี้เหลือเท่าไหร่พี่โดม
ค่ะ ตอนนี้เหลือกี่ชุดคะพี่โดมเอา
หมดแล้ว
เจ้าก็บอกให้คอยเฮ็ดงานเน่บ่เขาจ้างมาเพ
เมื่อสักครู่นี้คุณแม่เขามาอยู่หลังเวทีอีก 5 ชุดนะครับขอบคุณคุณแม่นะครับใช้ดีมาก
ขอบคุณด้วยนะคะ ใช่ค่ะ กับสบู่สมุนไพรแท้ 100% นะคะสบู่สมุนไพรอิงออนใช้ตัวใช้หน้าได้
จ้ะ มาโอกาสหน้าพี่น้องอย่าลืมนะครับเพราะว่าสบู่สมุนไพรของเราจะมาเป็นชุดบ่หลายเด้อ
ตอนนี้น้องอุ๋งอิงถึงช่วงเวลาที่น้องขึ้นคอนเสิร์ตของน้องแล้ว เดี๋ยวแอดจะไปถ่ายให้พ่อๆแม่ๆทุกคนได้เบิ่ง
เครียดกันได้เรื่องเห็นไปเห็นเที่ยวไปเห็นไหนแล้วมันกับผ่อนคลายเพราะมีความสุขของพ่อเนาะเป็นบ่ นี่พ่อเครียดนั่นน่ะ พ่อบอกนั่นแหละพ่อมีความสุขเลย มันเป็นสองพ่อแม่ นี่วันนี้น่ารักน่ารักวันนี้
ป๊าดมื้อนี้ใส่ชุดสีขาว เอา ไปแล้วไปแล้ว
Thank you ช็อกโกแลตค่ะ
โอ้ย thank you ซิกเลย พี่หมอนอิงถ้า thank you ซิกเลตทำยังไงนะ
Thank you เอา แล้วเฮ็ดมือโอเค เอาอีหลีบ่ <laughs> โอ้ยบอกหยอกเพิ่นเนี่ยจังหน่อยเบิ่งติล่ะ มาตั้งบักหลายหนึ่งพ่อพ่อแม่ FC สาวน้อยส่งเสียงดังๆเนี่ยจ้า ป้าติโทคุณแม่คุณพ่อ เมื่อยบ่จ้าคือบ่พักกันห้อง
ถามคุณแม่คุณพ่อว่ามื้อนี้มาถ่าหยัง
มาถ่ายยังจ้า
หาอุ๋งอิง
ถ่ายยังพ่อ
วันนี้วันที่เท่าไหร่แล้วนะ
วันนี้วันที่เท่าไหร่ 12ค่ะ
เออวันที่16ได้บ่เนี่ย
โอ้ยพ่อ <laughs> บ่แม่นบ่แม่นเพิ่นมาหาเพิ่นอยากเบิ่งหมอลำเพิ่นบ่ได้มาหาหนู
เอาเพิ่นก็มาหาอีหลาได้ล่ะ
นำแหม่ศิลปินสาวน้อย
จ้ะ ก็ไม่ว่า
ยังก่อนจ้าแม่ โอ้ย มาหาหนูจ้ะขอบคุณค่ะขอบพระคุณพ่อแม่ FC ด้านหน้าเวทีเด้อจ้าที่มาให้กำลังใจอีหลาเด้อจ้า ปาติโทพากันนางเบิงตะลงตารางอยู่
เอาบนนางสิไปซ้ายคุณอย่างหนึ่งแค่ยงสิเนาะ
เนี่ยแม่อันอยู่ใกล้ๆนี่เห็นหมอลำบ่จ้า บ่แม่พากันเงยเบิ่งอยู่บ่แม่ปวดคอบ่จ้า โอ้ยเงยก็บ่เห็น <laughs> เห็นความงามของอีหลาบ่จ้า
ให้เพิ่นยอมลูกให้เพิ่นยอม
ขอบคุณค่ะ
หมอลำเต้ยลาแล้วเด้อครับ
น้ำเจ้า นี่ ยามไปหามาแว มา เตือนเตือนหน้าตาเตือนว่าแข่งกัน ขอขอบคุณทุกท่านการต้อนรับก็ดีหลาย พวกคุณตาคุณยาย คุณยายเบาสาวก็สวยโก หมอลำเช่าหมอลำเล่นบ่เห็นกวนดอกไม้คุณสมงานบุญเพิ่นแต่งขึ้นข้าวนี้จังนั้นดี ลาสาธุดัง ขอกุศลอาเทือนี้จงมีบากพลาผล ได้กุศลสมมากปรารถนาเอาไว้ เป็นปัจจัยเข้านาเป็นมาค้า นอเที่ยว ทอน ให้เห็นความก้าวหน้าลุงป้าว่าญา เอาละน้อง แสงตะเวนทองส่องฟ้าเวลาหมอมืดลง หมอลำปลงขอลาผู้เพิ่นมาตั้งหัวค่ำ จบกลอนลาไว้เพียงนี้ และจบกลอนลาไว้เพียงนี้ ขอลาที่ใจลาก่อน พวกพี่น้องที่เมือนอน ใจอาวรณ์นำพี่น้อง เพราะอยากฮ้องเฮ้ย ว่าคิดนำ โอ้ยเด้น้อง โอ้ยนา โอ้ยน้อง โอ้ยนา
สวดๆ พี่น้องสวดๆ ขอบคุณเสียงปรบมืออีกรอบหนึ่ง ขอบคุณคุณพ่อคุณแม่ที่